ครับเราได้เรียนรู้การเพิ่ม tab static html ลงไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ สร้างข้อความนะครับ หรือว่า สร้างข้อความที่ มันสวยขึ้น หรือว่า สามารถทำข้อความนั้นให้มันดูโดดเด่น แล้วก็ น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะโดยการพิมพ์ ข้อความธรรมดาในกล่องเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็น ลักษณะเป็นข้อความธรรมดาแบบนี้นะครับ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ผมจะ มาลองวิธี อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ ช่วยนะครับ ในการแปลงโค้ด ที่เราอาจจะไม่สามารถเข้าใจได้นะครับ เป็นโค้ด html นะครับ โดยใช้เครื่องมือหนึ่งครับ ชื่อว่า ckeditor นะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ www.ckeditor.com นะครับ /demo ตรงนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ หน้าต่างตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราจะสามารถ edit text ตรงนี้นะครับ หรือรูปภาพหรือว่า ตาราง ตรงนี้นะครับ ให้กลายมาเป็นโค้ด html เพื่อที่เราจะไปใส่ในกล่อง tab ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ ผมจะ ทดสอบโดยการคลิก source ตรงนี้นะครับ เครื่องมือนี้ก็จะทำการแปลงโค้ด html ให้เรานะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่เราอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เราลองมาทำการ copy ทั้งหมดนะครับ select all ตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy มาใส่ลงในกล่องนี้นะครับ ซึ่งโค้ดที่ผมเอามาใส่คือโค้ด html นะครับ โปรแกรมได้แล้วเราลองเซฟ ดูนะครับ non fan เห็นไหมครับ รูปทั้งรูป ทั้งหน้านี้นะครับ ก็จะมาอยู่ ในหน้าเพจของผมแล้วนะครับ ก็ทีนี้นะครับผมจะลอง edit ใหม่นะครับ ผมจะลบ ทั้งหมดแล้วผมจะพิมพ์ใหม่ เช่น ยินดี จัดหน้าหน่อยนะครับ อยู่ตรงกลาง ทำทุกอย่างให้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ลักษณะเครื่องมือการใช้งานก็จะเป็นคล้ายๆกับ Word นะครับ Word เก่าๆที่เราเคยใช้งานกัน ยกตัวอย่างประมาณนี้ เมื่อผมทำการ edit เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ไปที่ซอสตรงนี้ครับ คลิกที่ซอส ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ จะเป็นคำว่าดูรหัส html ครับคลิกที่ซอสก็จะ เครื่องมือนี้ก็จะทำการแปลงรหัสให้เรานะครับ เราก็ copy ทั้งหมด ตรงนี้นะครับ มาใส่ เมื่อเราจะทำการ edit หน้านี้ครับ เราคลิกที่ welcome อีกทีหนึ่ง ผมจะลองใส่รหัสเมื่อกี้นะครับ ที่ผม copy มานะครับ วางลงไป และถ้าเผื่อเราไม่อยากให้หน้าเพจของเรานะครับ มี scroll bar อยู่ข้างๆนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ no scroll bar เสร็จแล้วก็ save นะครับ view tab as non fan ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ หน้าที่ผม edit ไว้เมื่อกี้นะครับ มาดูเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ที่เราจะทำให้หน้าเพจของเรานั้น ดูดีขึ้นนะครับ จากการที่แค่พิมพ์ ตัวหนังสือธรรมดาในกล่องข้อความนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ckeditor ตรงนี้ได้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ